ัราจะรอทุกคนมาด้เราจะพาทุกคนรออันห่างเข้มข้นนะเพราะว่ามได네ิมีคอนเทนต์สิไปรอสื่อสื่อสลิปอุ้มสาเมย๋ยอยเอาสื่อเกื้อในผู้ชา <laughs> ยทุกคนเราจะโทรหาแฟนก่อนว่าโทรหาลิตตาว่ะลิตตาอยากได้ย,ยังเสื้อบอี่ว่าลิตตามักนุ่งเสื้อแบบนี้นะโซ่ใส่ดื้อนะเบิ่งเด้อทุกคนเซ <Se xy, S 1> ็กซี่เซ็กซี่เอเอเพิ่ลมักแบบแนวเซ็กซี่แบบแบบได้เขาเอิ่นเซ็กซี่เนาะ ออเอาจะโทรห้าเปิดก่อนนะเราะโทร้าเปิดแ้วเปิดจะไกยังเพราะว่าชิลล์สื่อเสื่อให้พอเลยเมื่อนี้แม่ได้สินแต๋มแล้วแม่ชื่อสินแตกมจะแม่แันเราประกาถ่ายคลิปเนาะเราออกกล่องแล้วเราิเกินอ่ะนะกอลิตายยังทุกคนฮัลโหลใจยังไงหยังโคชีหนึ่งหนึ่งสลิป ร่าเสื้อสอดร่าเสื้อเซ็กซี่ยังไงยังเลยฮะสบายดีลิต้าสาวผมยาวสบาดีอลิต้าสาวมยาวยังไงยังเฮ้ยยังก็ได้เสื้อป้เป็นคลิปติดกดด้านแนงไม่เคยเจอเชื่อยังก่ เสือยังก็ได้เสือเนาะเสือบ่เสือหรือว่าเสือเสือเนาะเออกันจะิ้บเดี๋ยวเอาเดี๋ยวองกระสือบริเปณเนี่ยเออเอาจะพาทุกคนรอว่าไปเสือเสือแบบจะมาเสือแบบนี้เนาะแบบสู้สะดือเนาะโอเคบอแถวเอิ้แถวเสมอ โชว์เซ็กซี่โอ้ผลหมักเซ็กซี่แบบแล้วผลปนุงใส่เซียนแล้วมันสิแบบดูดีขึ้นมานะตู้กูแพ้งกะยาป้าเต่นไปบ๊ายบายบ๊ายบายเออประมาณเออช็อกซับโต้ชิฮ่าโต้นี่แหละตอนแรกกระด้ยนะจะกระด๋อยสุดไปได้สิโอเค โอเคโอเคแบบได้ง่ายเนาะโอเคไปทุกคนตอนนี้เขาอยู่กับแม่ปุ๋งเนาะโทรหาลิตาเมื่อกี้นี่ว่าลิตาว่าเอายังก็ได้เขาก็จะซื้ออีกยังกระไดคือ <laughs> มียั้งกรไดแล้วโอ้โหใครจะซื้ยอ,อยังเนาะมาเบิกเนาะตอนนี้เขาอยู่ที่แคมครองเนานะ <laughs> สบายดีแคมครองนครหลวงเวียงจันทร์เชียงวามากับแม่ปุ๋งแม่ปุ๋งสบายดี <laughs> สบายดี ไปดีทุกคนเลยเออนี่นะทุกคนบรรยากาศแคมองคลองฮัลโหสาวสาวยังจันนรึไงสาวี่งาสาวล่งผางสบายดีนี่ยทุกคนไทยไทยหุบอละเออเอฟซีลท์เอฟซีลา์อีลีบรรยากาศอยู่แคมคอง บูว่าจะซื้ออะไรให้อลิตอลิตามากับแม่ปุ้งเออสบายดีเราจะไปซสื้ออันหาแบบเสื้อแบบเซ,ซ็กซีนะ่เซ็กซี่กนเนาะบูว่าภารกิจของเราจะซื้อได้แจ็คตัวมาเนี่ยเพราะว่าลิตาอยากได้เสื้อแบบเอา้าแบบโซ่นหนึ่งนหนึ่งนะ เนี่ยต่กคนอยู่แคมโก้มือนบรรยากาศมึงต้องเหลือไอ้กูเด้มอมึงต้องเป็นนันสะพานสะพานานีน่ยังก่อสะพานเสือเสืก่อนห้านี่บอเลตตามกากไปว่าเสือแบบเส <c oughs> ือแบบนี้นะฮิตเค้นนี่เลยเสื้อโซ่นี่น้อยนึงทุกคนตอนนี้หอดจุด ที่ว่าเขาเจออันเปล่าไม้เสือเสียไปให้ลิตาโน,นลิตามักแบบเสือแบบนี้สู้แบบสะดือดำหน่อยหนึ่งในใจทรงคาสันเพิ่นบบเคยหนุ่มได้แบบว่าสั้นแบบจ้ำนี่นะจ้ำคาเนี่ยโบกเคยริมมิเตเสือแบบนี้เพิ่นมาคาสังคาสันแลกก้วบบเคยเอาอันเหลือกไว้แล้วสามโตสามโต,ตก่อนทุถึงทำไมเลยสามโตโตที่หนึ่งเบอร์ทางหน้านี่เนาะ ตัวที่หนึ่งเนมากแบบนี้นะเปิดเอาไปบแบบแค่อ่อนๆนี่น่ะเสื้อตัวนี้มันคือเนาะตัวที่สองก็คือเสื้อตัวนี้เส้อบริสุทธิ์โซ่เปิดแบบว่าเปินชิงนงเปินจิเอาแบบกระดูกออกในหนึ่งสไตล์แบบวัยรุ่นตัวนี้บอกตัวนี้นะแม่แรงแม่แรงแรงนี่เสื้อคุ้มตัวนี้เสื้อคุ้มแบบว่า นงทำไมตูนาครนงแทนแฟนมันจะได้ไปแน่ๆคงแบบเฮ้ยบุจังบุ้ยบุยนี่ได้สโต๊สามโต๊ะมีตอนไหนอ้างโดยรุ่นนีเดอเออเรารุ่นนอยูมาซื้อเสื้ออ้บุษาว เด้เอซเนเซนเจสิมาพันทุกคนเอาได้ก็ือแตกบ่กดดันเซนเจสิได้บอกเซนเจสิได้บอกลำบากใจเซนเจนเนาะได้ ไปรุ่นให้แม่ขาอาจจะดีเนาะฮอกก็เป็แบบมาอุดนู้นเพิ่อนเด้อตลอดนะเพื่อการเตรียมพร้อมเราจะจ่ายเงินเอาเลยใบแปลงแต่เคื่อแตะเอาให้เพิ่อนแม่เซตเจ็ดสิบเราจะไปเชือกออกโบแมนยังมันทอนบอกกดดันกูกดดันชายคนขอบใจง่าย ไม่นามาอุดนใหมก็ตาคนได้มกไม่ใช่ละพี่มาวันกูเห็นเองเอาชิโรฮะอลิตาเกือทีโซ่นวลิตาเิียเอาหงบอสเอาไปทำอลิตาวะอลิตาเิียเอาบอมเลยเกิหม่กูเคยสื้อสุดสนัยวิกตเรียซีเกตอลีมิเต็ดไฟเลย เอาบอเอาบอเอาหรือ่แล้วเอาบอเฮ้ยเอาบอเนื้อหัวดังๆหัวดังๆกาซื้อเอาบอซื้อมเบอร์ยังแบบ่เบอร์ยัง ใส่อะไรใส่ไงสามสิบบอกว่าสามสิบกสามสิบสี่เออโอเคจนีเลยถูกคนกดดันหน่อยนึงใส่สามสิบสี่เด้อตอนนี้เขาเปลี่ยนประมาณเพราะว่า ตัวน่ะเป็นของของบุคคกประดังเพื่นเพื่อนบ่มากเอีกอย่างแล้วเพื่อนบ่มากเออบ่มา,มากประดงเ <mel od ic> ฮ้ยหาสื่อให้ผู้หญิงนี่มัน,นแสนจะลำบากขนาดนี้บรรยากาศตอนกลางคืนแต่บุกุว่าสิเขาวหานได้นี่ <mel od ic> นเรื่องหานบุถืง ที Half, ่เสบอ่ะฮับอชุดสั้นนีเออนี่นหะบรรยากาศกลางต้นกลาคืนเนาะทุกคนเขากำลังโบเคิลมารอสื่อแบบนี้จักเดือเนาะสื่อไ้ผู้ซาเอางี่กันเนาะเอฟสีกับไล่เติบระเจ้าวคอทายหูทุกคนตอนนี้เขาเปลี่ยนห่านนอนตัวหน้าแบบว่าบ่ขัดมาได้แล้เขาไปไล้แล้ว่า มาเปลี่ยนหารเอาตัวนี้เนาะเอาซีนั่นบอต้องเอาซีดำเอาซีให้ขึ้นขึ้นบอซีแดงบอเสี่ันไข่ซีางาอะไรเออเอาเบอร์สามสี่กอันนี้เบ,บอร์สามสี่บอสามซองสามซองมันจะหน่อยเอออันนีะ <c oughs> สามสี่เบิดแล้มันจสามองกับสามสามสี่เบิด เา้อมามสี่นบอน์นานี่เกินย3-4เบิร์ใส่บ้างเท่าแดดห้าสิบบร่งสิบพูน่ะตัวนี้ตัวนี้บมมีอะไรคือกันหนานี้มาใหม่แล้วห้าสิบพูน่ะแมนสามสิบแกระเลยดื้อยังนั้นแล้วสี่สิบเนาะขายหมดได้แต่ห้าสิบตัวนี้น่ะ ผู้คายกัผู้คายกันนุ่ใหญ่อยู่็แล้วแน่ใหญ่ป่ะแนจบูมีมันบ่นหน่อยบ่่ยได้แ่สามสาม่่บ่นห่อยเอามาซาลิตาเอาจัตุ่เอาสองเอาสองมาเอ่เอาสองแต่บาคือกัน เด้เดมันม <c oughs> ีสีนี้กับสีสีดำกับสีมีแบบอื่นบอเด้เหลืองนะแม่กับสีนี้กัแม่เท่าแม่หรอเอฟสีเอ้ยเราจะเอาตัวนี้เอาตัวนี้เนาะสีดำแบบบ่อขาดไปได้เนาะเรืองกัสีดำบอมันบ่คือกันบอมันหน้าเดียวแต่คนละสีเออเอาสีนี้ซะอืมเอาสีนี้เอออ่ออ่เอาสีนี้ซะสองสีวะเออสีนี้สีนี้แต่กับสีนี้ เพราะได้เงนทุกทายเงินเอาเก้าห้ากันตอนนี้เขาเจอได้ทุกแล้วตอนนี้เขาเจออันเปล่าไม้เนาะเขาสื่อแล้วเรียบร้อยเนาะเช่าลิต้าเบิ้งแม่นเองอฟซีคอยแบบหักเราสได้นะคอยลองแบบเออแบบเป็นผู้ชายที่แบบสื่อได้ทุกอย่างเนาะบว่าจะเป็นอะไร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 สื่อได้เบิร์ดอะไรทำไมอะไรทำไมมานี่ยเข้าไรเกาะเก้าห้าเก้าซิมห่าเก้าซิมบัลเโบกคนสวยคนงามคนงาม ได้บอ,บอเกาชิปก็ได้เนาะมาซื้อซอยเพิ่นนี่เด้อฮายเพิ่ <หา S 1> นอยูแย่แคมของอไไเออเกาชิปก็ได้เดนี่ผูงง้งามๆในแหละมาหลายรุลนเป็นมูโรดเออเฮ้ยเป็นขายสุดสันนนสดส้นในเน,ะน,นาะเกาชิปพังมีทุกรุ่นแต่ว่าบ่ามีทุกไซส์เพราะว่าบางไซส์ก็มดทุกคนตอนนี้ภารกิจของเราก็คือซื้อสุดเอ้ยเสื้อในเออเฮ้ยผู้หญิงตรงแน่บเออ มีคยมันดีแล้วซาลิตาเจาขึ้นเอาคอยห้ารอสื่อเสือให้เจ้าแลยก็สื่อแบบสุดทั้งสุดสันในแต่ยังไม่ได้สื่อชลิปตัวประกาเอาเงินทอนน้ำพนแน่โดยโดยโดยขอบใจป้าทุกคนเกือบลืมวะไปไปที่อื่นต่อเฮ้ยเขามาแถวนี้แบบ FC ่ลายได้แบบโอ้พระเจ้าก็ถายหุ่มในทางลงกับไล่ <พ>อี่ากินอยากกินยังกะต้องได้อดนยังถ่ายไปแหละเ, <c oughs> เจอห่านที่่องแต่ว่าเฮ้ยใ <c oughs> ส่ฟิลเตอร์อนั่น <c oughs> บท <c oughs> <c oughs> ่ันอาบเอ้ิาบิานี่เอาบ่อ สีอยังมีสียังไงมีสีดำก็มีสีดำก็มีฮะเอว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 แบบนี้เอวพอดีเอวผู้ดีสูงอะไรขีเลยอกขี้หยอกบุ๋มเลือกเองสักซี่เกินไปเห็ดจังไง จะหูเบาคอยสื่ออีสักเบิ้งมันมันก้มเงินหูเร็วเฮ้ยยุดเบิ่งเด้อย่างอันนี้แม่แล้วเหรอได้เออไป สัมีแรกสักบ้าอื้อแบบ้ามกซอเอาเอาตัวหนึ่งยไหมโอเคปะคนมาสิสื่ออันเอาอีกตัวนึงก่อนหอนีดตอน,นียังวาลิตอามาัดโตเ้น่ห้าแปดห้าสิบก็ได้วตได้ ได้บอสหาไม่ได้บ่เป็นหลอกบงก่ันบ่สันเปลี่ยนต่อไปนะมาจะเปลี่ยนเปลาไม้พี่แถวนี้ปกงามนี่มกเประกงงามเนี่ยกงงามเฮ้ยก็จะเป็นนเห้าสิบเป็น้องงามนงเนาะว่า,งงา,วาปะหาเนาะง,งามดีอมเ,เอามีเอฟซีถ่ายหูนัสบายดีสบายดีทำให้งาม เนี่ยตอนนี้เอาแหวนสื่อเสือแป๊บนึงเดี๋ยวสิวยถ่ายหุ่น้ำขอบใจเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ยถ่ายมือนะป้าสูงแท้อาโก้ยอาบนวัสลุก้องอันนี้ถ่ายวิดีโอเอาถ่ายวัสดุนี่นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองปรกันบุตรไม่สองสาม

เั้นวต้นตอนนี้เ่ื่อเสือโตที่สี่ฮะกัได้สี่โตรจนเมื่อยนะแต่ว่า่นบงงามเนาะ่นบมักเอาโตโซกิเห่าปกิเห่ดำเราก็เลยเอาเสือเอาเอาโตโปกิเหเนาะได้าาา เร,เราหลุษหรอเราไม่หลุดให้เราหนึ่งเอออ่ะอ่ะที่เพราะว่าไปหลอกอยู่ใช่กับบอคักเนาะเพราะว่ามีแต่โตโซอนันชี่เหดำก็เลยกเอาอัหาหนนี้นะสี่สี่เลี้ยวขอบใจ ลูกกัป่อใช่นี่ก็ได้โอ้สีวิติสวิตติดไปขอคไอ้ไขไูเฮ้ยเป่ช้าอะไรไข่หูบน้ำคุณหรอกนี่อันนี้เอื้อเอื้แท้ๆขอบใจเลยขอบใจเด้อด้ย เนี่ยคนหลอเปิดกล้องแม่ยกงน็นนะขอบใจขอบใจือกันไปเปิดเลยวเราหนีแล้วบูกอะไรยังปะมันห่ออไริ่าตัวคนยังหล่อเมืนว่าต่ว่ามันกับ เป็นตาหนุ่มอยู่เลยเนะาะคันมีบุษาเดีวควรสื่อให้แบบแบบนี้เลยทุกคนเด้อใครเป็นบุษชายนะไปรอสื่อครับแบบนี้เขาชิดีใจไปว่าเออโคตรรู้สึกดีเลยนะเขาอาซีหักเขาคนเดียวก็เบ็นได้ <c oughs> มาเนี้เอ<ๆ>าไปยางพนเลยหอมใกล้ๆจะได้ได้ชำเนกะพอแล้ว <c oughs> สบายดีเดว แต่ว่าวันนี้เว้างี้หอกไปสื่อน้องื่อตัวเอคูเขาจะทายเบิ่งว่าคูหนึ่งแถดเดียคู่ลาไปว่าชองโต้ครับเปิดสามพัน 3, ไปเข้าล้วนี่เนาะทุกคนเทาได้แม่ปุ่งทายให้แต่ว่าจับเอียงใสเอียงคู่กับบุกขับมาได้เพราะว่าเปินแบบบุกเคยจับกล่องนะเปิดแบบจับเลยสิแบบตุ๊ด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 ปะฟูสาวเนาะนทุกคนไพ่มีไพ่ไพ่มีแบบผูสาวเอองามเล นี่นี่โตเราจับนี่งามนี่เห็นปสีขาเออสีขาวงามเลยนี่นี่ว่ามีแล้วบอจักนี่ตามีอะไรนะมีอะไมุกอปนี่แหละบรรยากาศอยู่แคมคลองนะคอนลวงยงจันโอ้เอฟซีถังเขไล์อว้ย ลยลยเลยเด็กเพราะว่าเขาบอเคยหลอกไปน็นใจเคือหลอกตอนนักไซเมตไม่มีใครจือแต่ว่าตอนนี้มีแลว้วไปหล่อสื่อได้ได้อันจะน่เอาซีอันถ่ายให้เบิ่งว่าได้อีกอยังได้อีอยังเด็กตอนสรุปคนร้ายวะเขีนตัวเขียนัวพิมพ์ยนนั เถ้าเนียวยางหล่อนะบรรยากาศแจ่มของคนจะลายขอบใจทุกคนตอนนี้เอาชีสรุปเครื่องเด้อก็คือเ <c oughs> ด็กสันในสามโตแล้วก็เสื้อสีโต แก็มีอย่างเนี่เนี่ยมีเสือเนาะมีแต่เสือเนาะเพราอลิต้ามักแต่เสือเพราอเพิ่นมักแต่นุ่งสินบอนุ่งสินแล้วก็ใส่เสือ,อเค็นี้นี่ยนใะส่ดื้อแบบเพื่อ,อนคพลวัลอะไรเนาะทุกคนแต่ว่ามาในนี้ยเอฟซีไลน์เลยทุกคนโอ้เพิ่นแบบถักทายสบายดีโอ้สุดยอดไลน์นี่คือแคมปองนะคนรหลวงเมียงจันขาดอนอย่างอันนี้ ธาดอนจันทร์คงกันขามกับประเทศไทยคือเก่าเราอยู่นี่เนาะเนี่ยทุกคนมาหอนคันนี้กับเฮาชีลายเอฟซีไปก่อนเอาฝากทุกคนลายปวดสะบักสะกามผิดพลาดประการใดเด้อเฮาเสยยังปวดไปกับเฮาก็ขอโทษขออภัยเนาะแต่ว่าเมื่อนี้เฮาจะไปถ่ายคลิปกินต่อเพราะเอือยอยากกินข้าวขอบใจที่ติดตามหับชมคลิปเพิ่งเอาร่อยจนจบเนาะขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแร้งเนาะเออเฮาก็ดีใจเลยเส้แฟนเด้เพราะว่าเมื่อไปจังได้มีของฝากได้ไปจังได้ยิ้ม 杉<生>拜拜